สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับคลิปนี้พี่จะลองมาสุ่มปืน EVO นะครับ MP4A1 ลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าผลจะเป็นยังไงนะครับพี่จะลองมาสุ่ม skin ปืน สีแดงลายไฟนี้นะครับ damage 1อัตราการยิง2สวยมากสวยมาก ตอนนี้ พี่มี ลูกแก้วอยู่7ลูกนะพิมพ์เขียวพี่ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าพี่จะหมดกันไปเท่าไหร่นะ ไปลองดูกันเลย ตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ 4,048 เพชรนะครับมาลองดูกันว่า พี่จะหมดไปเท่าไหร่นะครับกับกิจกรรมนี้ ไปลองดูกันเลยดีกว่าไปครับ let's go ไปเลย ไปครับ warm ครับ warm ตาแรก โอเคอุ้ย อ้อ อุ้ยมา เลยครับ ถือว่าสุดยอดครับ ไม่เกลือนะมาละเริ่มมาละขออีก 2นะ พิมพ์เขียวอีก2จบเลย มารอ1ปึ๊บ ไป นะโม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 มา step เดิมโอ้ย เอ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห สุดยอดครับลูกแก้วมา2เว้ยโอ้โห มาเว้ยมาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย คลิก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  มาถึงตก กด step นี้ มันต้องมาแล้ว โอ้ย ไอ เอา เอา มา มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว สุดยอดครับ ไม่เกลือนะได้ทุกดอกได้ทุกครั้งได้ทุกเม็ด มาอีก กึบ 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 step นี้กึบกึบกดครับไอ ไอ ไอ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้โห ได้ทุกดอกทุกเม็ดครับโอเคครับ พี่ก็ได้มาแล้วนะพิมพ์เขียว โอเคครับตอนนี้พี่หมดไปแค่ประมาณพันเพชรนะครับพี่ได้ลูกแก้วมา2ลูกครับพิมพ์เขียวอีก3นะ ถือว่า step นี้ มันได้ง่ายมากเลยนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เอาไปทำตามนะเนี่ย พอมันปาตกตรงนี้เราก็กดปุ๊บ5ครั้งมาแน่นอนครับ เป็นไงครับ จบเลยครับได้ง่ายๆมากๆไปแลกกันเลยดีกว่ากับ skin ปืนนี้นะครับ สุดยอดสวยสวย damage 1อัตราการยิง2ไปแลกกันเลยดีกว่า เป็นไงสุดยอดไปเลย very good สวยงามตามท้องเรื่อง ต้องมีไว้ครับของมันต้องมีปืน EVO ทุกกระบอกจัดไปครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะพี่ก็ลองใส่ปืนหน้าล็อบบี้แล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยลายไฟ คุ้มนะครับพี่เสียไปแค่1,000 เพชรกับลูกแก้ว2ลูกแล้วก็ได้พิมพ์เขียวมา3โอ้โหถือว่าหมดไปแค่1,000 เพชรนะ สวยงาม ไม่เกลือนะครับใครสเต็ปนี้ที่ใครดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมไปทำตามนะครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้พี่ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้พี่ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม ติดตามพี่ ตลอดด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับน้องๆไปแล้วรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ